อ่ะโอเคครับสำหรับเราติดตั้งตัว Hard Disk เอส เอส ดี อะไรต่างๆนะครับที่เป็น Storage เนาะ อ่าถ้าเป็นของใหม่นะครับมาติดตั้งในเครื่องของเรานะครับแต่ยังมองไม่เห็นไดรฟ์นะครับอันนี้คือเป็นไดรฟ์ C D ตามปกตินะครับก่อนหน้าที่เราทำไปแล้วนะแต่เวลาเราติดตั้งใหม่นะครับจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะเป็นไดรฟ์ E หรือไดรฟ์อื่นที่เราต้องการในวิดีโอนี้ก็จะได้มาสอนกันนะครับกดโค้ดออกไปก่อนนะครับวิธีการก็คือคลิกขวาตรง This พี ซี นะครับสำหรับท่านใดที่มองไม่เห็น This พี ซี นะครับให้คลิกขวาตรงนี้ แล้วคลิกคำว่า Personalize อ่าแล้วคลิกไปที่คำว่า Theme คลิกคำว่า Icon อ่า Desktop Icon Setting นะครับจากนั้นก็คลิกขึ้นมานะครับทำแบบนี้เลยมันจะได้เข้าไปตรงหน้า This พี ซี ได้โดยตรงนะครับก็ติ๊กถูกทั้งหมดเลยจากนั้นก็โอเคครับ refresh สักครั้งหนึ่งจากนั้นก็คลิกขวาตรงนี้คำว่า manage พอคลิกคำว่า manage เสร็จให้คลิกตรง disk management นะครับ ถ้าเป็น disk ใหม่จะขึ้นมาให้เราเลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ Master Boot Record แล้วก็ จี พี ที Storage ข้อมูลตามปกติ แต่ถ้า disk ตัวนี้เอาไว้ลง Windows นะครับควรที่จะเป็น เอ็ม บี อาร์ นะก็สำหรับ disk ตัวนี้อ่าก็จะเป็นตัว จี พี ที สำหรับลงข้อมูลทั่วๆไปเห็นออนไลน์นะครับแต่จะขึ้นแถบนี้เป็นสีดำวิธีการก็คือคลิกขวาครับ อ่าวิธีการก็คือคลิกขวา แล้วก็คลิกคำว่า New Simple Volume นะครับ กด next ครับ อ่า ถ้าเราไม่ต้องการแบ่ง partition นะครับเราก็คลิก next ไปเลยนะเดี๋ยวไปแบ่ง partition อีกรอบหนึ่งถ้าต้องการแบ่งนะครับก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ อ่าให้เราดูนะครับถ้าเราต้องการให้เป็น ได E นะครับ ได D E E F อะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าตัว default เขาจะเรียงให้นะครับเขาจะเรียงให้ นะสมมติผมจะเป็นได E อยู่แล้วนะครับก็เป็นได E ไปนะก็กด next นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น backup แล้วกันนะครับ อ่าเป็น backup เนาะอ่าจากนั้นก็กด next ครับ กด finish อ่า ระบบก็จะ format รอบหนึ่งจากนั้นเราก็จะมองเห็นไดรฟ์ ที่ This พี ซี เรียบร้อยครับเห็นไหมครับอ่า นี่คือเป็นการทำให้ตัว ไดรฟ์ตัว hard disk ตัวใหม่ของเรานะครับสามารถมองเห็นได้ใน This พี ซี ในกรณีที่เรา อยากแบ่ง partition นะครับอันนี้คือผมจะสอนรวมไปเลยนะครับกด manage เหมือนเดิมนะกด manage เหมือนเดิมจากนั้นกดไปที่ Disk Manager นะครับ Disk Management นะครับขออภัย จากนั้นเข้าไปที่ Drive นะครับตรงนี้ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเราต้องการแบ่ง partition นะครับให้เรากด Shrink Volume นะครับซึ่งเราจะแบ่งกี่เมกอ่าจะเป็นหน่วยเมกะไบต์นะครับตัวนี้สองเทเนาะเวลาเราแบ่งเราควรดูหน่วยให้ตรงกับเมกะไบต์จริงๆเนี่ยต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ตัวคลิปไว้ด้านล่างนี้ซึ่งเป็นการแบ่ง partition อยู่ในคลิปนี้นะครับผมจะไม่แบ่งเพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้ตัว backup disk ตัวนี้แบ่งเป็น partition นะครับ โอเคก็กด shrink volume แค่นี้เองนะครับจากนั้นเราก็ตั้ง partition ออกไปนะครับเราต้องการไว้เท่าไหร่ อันนี้คือ อ่าแบ่งไปเหลือนะครับเท่านี้นะถ้าเราต้องการแบ่งก็กดไปเลยนะครับเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอสอนอยู่แล้วนะครับทางด้านล่างนะก็ สามารถไปติดตามดูได้นะครับ อ่าก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับสวัสดีครับ